ไหนให้มาหน่อยค่ะ ขอหน่อยค่ะ เอามาให้คืนอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิ๊ฟก็มีความรู้ดีๆมาฝากกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ อากาศบ้านเราเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกนะคะ แถมมีเรื่องฝุ่นควันด้วย ก็อาจจะทำให้ลูกน้อยของเรานะคะ เกิดอาการไอเจ็บคอมีเสมหะได้ค่ะ แล้วเสมหะคืออะไรคะ เสมหะเนี่ยก็คือเมือกหรือน้ำมูกนะคะ ที่ร่างกายสร้างอยู่ในบริเวณลำคอหลอดลม หรืออาจจะเป็นในปอดนะคะ บางรายเนี่ยถ้าเกิดมีเสมหะเยอะๆเนี่ยก็จะหายใจลำบาก อาจจะต้องดูดเสมหะ ซึ่งมันก็จะเจ็บมาก เราก็คงไม่อยากให้ลูกน้อยของเราเจ็บทรมานจากการดูดเสมหะนะคะ กิ๊ฟก็ไปศึกษามานะคะ ว่ามียายี่ห้อหนึ่งค่ะ เป็นยาละลายเสมหะ แล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะคะ นั่นก็คือยี่ห้อ Fluimucil A 200 ตัวนี้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของแพ็กเกจใหม่นะคะ ส่วนตัวยาเนี่ยก็คือ N-acetylcysteine สูตร original เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวกิ๊ฟจะขอเล่าให้ฟังก่อนว่าตัวยา N-acetylcysteine หรือ NAC เนี่ยจะมีฤทธิ์กับเสมหะทั้งที่เกิดจากการติดเชื้อแล้วก็ไม่ติดเชื้อนะคะ ซึ่งที่มีจำหน่ายในท้องตลาดเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ประเภทค่ะ นั่นก็คือ 1. ยาต้นแบบหรือยาสูตร original นะคะ จะเป็นยาที่บริษัทยาเนี่ยคิดค้น แล้วก็มีผลการวิจัยรับรอง มีจดสิทธิบัตรเรียบร้อยนะคะ 2 ก็คือยาสามัญหรือยาสูตรเลียนแบบนั่นเองค่ะ จะเป็นยาที่บริษัทยาเนี่ยนำสูตรทางเคมีจากยาต้นแบบเนี่ยมาผลิตมาทำใหม่นะคะ ซึ่งส่วนผสมเนี่ยก็อาจจะลดทอนหรือว่าต่างจากยาต้นแบบ แล้วก็จะไม่มีผลการวิจัยเปรียบเทียบค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ เวลาเลือกยาให้กับลูกเนี่ยควรจะเป็นยาที่ผ่านการวิจัยรับรอง หรือเป็นสูตร original นะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยของเรานั่นเองค่ะ Fluimucil A 1 กล่องนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 30 ซองค่ะ วิธีการทานนะคะ ก็สะดวกมากเลยค่ะ เราก็แค่ผสมกับน้ำนะคะ น้ำเนี่ยใส่ประมาณครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็ละลายให้เข้ากันค่ะ พอละลายแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะดื่มได้เลยนะคะ อย่างน้องเฟย่าเนี่ยอายุต่ำกว่า 2 ปีนะคะ ก็ทานแค่ 1 ซองนะคะ ก็ทำให้ลูกน้อยสบายคอมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนจะให้ลูกทานนะคะ คุณแม่ก็อาจจะลองชิมรสชาติก่อนก็ได้ค่ะ ซึ่ง Fluimucil ตัวนี้นะคะกิ๊ฟก็ได้ลองแล้ว รสชาติดีอร่อย ที่สำคัญคือไม่มีน้ำตาลค่ะ ไม่ต้องกลัวเรื่องเด็กติดหวานนะคะ ส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นส้มค่ะ หลังดื่มแล้วนะคะ ก็จะไม่มีกลิ่นยาค้างในปาก ไม่แสบกระเพาะ ไม่แสบคอนะคะ มั่นใจให้ลูกน้อยทานได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปให้น้องเฟย่าทานกันค่ะ และจะบอกว่าตัว Fluimucil นี้ล่าสุดมีงานวิจัยจากต่างประเทศว่าช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน ลดโอกาสการป่วย ช่วยป้องกันไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ H5N1 และที่ว้าวเลยนะคะ ก็คือสามารถลดความรุนแรงจากการติดโควิดได้ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ ยาทุกตัวเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์หรือเภสัชกรเท่านั้นนะคะ ส่วนวันนี้กิ๊ฟขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าจะเป็นสาระความรู้เรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย